สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงปักหลังนะของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานรวมนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พิจิกคะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ดวงของคุณ สิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย นกรู้สึกว่าในเรื่องของการงานการเงินคุณปังมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย พร้อมที่จะแบบมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วแหละนะคะ พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งละนะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะนะ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ความ ความสัมพันธ์ที่คุณต้องมีคำถามว่า เอ๊ะ เขาจะยังไงต่อนะ เมื่อไหร่จะพัฒนาความสัมพันธ์สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นกมองว่าความสัมพันธ์มันถูกแช่ไว้นะคะ ซึ่งเราน่ะก็อยากจะมีแบบครอบครัวแล้วนะ บางท่านบางคนคือพร้อมมั่นหมายแต่งงานแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่แบบเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกไม่มั่นใจนะ มันมีความไม่มั่นใจอยู่ในนั้นนะ แต่เราก็เสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังอยากที่จะพยายามต่อสู้ต่อนะ เหมือนตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่แบบว่า ขอดูว่าเขาจะยังไงต่อไปนะคะ อาจจะเป็นการพูดการกระทำต่างๆนะคะ ที่เขาจะทำต่อจากนี้นะคะ คือคุณรู้สึกเสียใจอ่ะ มันไม่เป็นดั่งหวังอ่ะนะ มันขึ้นไพ่ตำแหน่งจิตใจของคุณขึ้นห้าถ้วยนะคะ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ เขาทำให้คุณเสียใจนะ เขาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เนาะ อืม เรารู้สึกน้อยใจเขาว่านะ น้อยใจความสัมพันธ์เนี้ย น้อยใจเขามากๆ แล้วก็เราก็เจ็บปวดนะคะ ขึ้นสามดาบนะ อืม คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ รักออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะ ขอดูสิคะ บางท่านบางคนคือแบบว่ามีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นรักที่มีเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามามีผลในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้คือมันก็เหมือนพยายามปรับตัวแล้วนะ อ่า ปรับตัวละ แต่มันก็อาจจะยังเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังแก้ไขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะปรับทั้งคู่ก็ได้นะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็เหมือนกับมันยังไม่ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูค่ะว่าสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ พิจิกนะ ขอดูหน่อยพิจิก อ่า คุณอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ นกว่ายังมีความรักนะคะ ความรักอยู่ในนั้นนะ อืม ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ ความรู้สึกที่มี ก็ยังมีให้กันเยอะมากๆเลยนะคะ อืม ขึ้นควีนเหรียญเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไรในใจหรือเปล่านะคะ ที่รู้สึกแต่ก็ไม่ได้พูดออกไปนะ อาจจะมีความอึดอัดใจบางอย่างที่ ที่อยากพูดนะคะ อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้พูดนะคะ ในช่วงนี้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ นะ เอ่อ นกมองว่าก็ยังรักกันดีนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือบางท่านบางคนน่ะ น้อยใจที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ ไม่ปรับ ไม่ปรับแบบ ปรับตัวให้ อาจจะเป็นในเรื่องของเวลานะ เขาอาจจะทำงานจนเขาแบบไม่มีเวลาให้กับเราอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ คือปัญหาของแต่ละคู่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ในช่วงนี้นกรู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากๆนะคะ หนึ่งถ้วยอ่ะ เขาอาจจะแสดงความรักนะคะ ความรู้สึกที่ดีที่เขามีให้กับคุณน่ะ มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ คุณอาจจะมีโมเมนต์แบบใจฟูนะคะ เขาอาจจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ หรือว่า เอ่อ เขาเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ ในช่วงนี้นะ ก็ยังรักกันนะคะ มีโอกาสได้มีเวลาดีๆร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกันนะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนคนนี้ สี่ถ้วยนะคะ เหมือนเขารู้นะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ชอบหรือไม่ปลื้มนะคะ เขาก็พยายามที่จะแก้ไขหรือทำให้อยู่นะ สองไม้ เออ บางท่านบางคนก็อาจจะติดงานนะคะ ไม่มีเวลาให้กับคุณนะ เขารอเวลาที่จะมาพบมาเจอคุณนะคะ นะ ถ้าเขารู้ว่าคุณน้อยใจเขานะ งอนเขา เขาก็อยากจะง้อนะคะ นะ เขายังแคร์คุณนะคะ เนาะ อืม ขอดูห้าไม้หน่อยค่ะ คนคนนี้เขาจะนิ่งๆเนาะ ไม่ค่อยแบบ อะไรเยอะนะ ไม่ค่อยแบบพูดเยอะหรือว่ามีการ take action อะไรเท่าไหร่ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เจ็ดถ้วย ก็อยากที่จะแบบ ตามใจคุณให้ถูกอะ <laughs> เอาใจคุณให้ถูกนะ judgment อืม Death บางท่านบางคนมีการเงียบนิ่งกันไปแล้วนะคะ หรือบางคนก่อนหน้านี้ถ้าคุณหยุดนิ่งกันไปนะคะ เอ่อ ก็คนคนนี้เขาจะ อยากจะเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะพูดอะไรบางอย่างนะคะ ความรู้สึกในใจของเขาให้กับคุณได้รับรู้นะ อ่า แล้วก็ ถ้าต่างคนต่างเงียบหายกันไปก่อนหน้านี้มีโอกาสได้วนกลับมานะคะ นะ เขาจะ เขาจะ เอ่อ ติดต่อมานะคะ จะพูดจะคุยเคลียร์ใจกับคุณนะ ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะ อืม รู้สึกว่าเขา เขาเนี่ย บางท่านบางคนคือหยุดคุยกันไปแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะ เนี่ย ที่จะมาเจอคลิปเนี้ย อ่า ก็คือจะมีการติดต่อมาจากเขานะคะ นะ อืม King of Swords นกมองว่าเขาอยากคุยอยากเคลียร์นะ แล้วการติดต่อกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ น่าจะชัดเจนขึ้น จริงจังมากขึ้นนะ เอ่อ หรือว่าเขาจัดการตัวเองได้ ได้แล้วนะคะ หมายถึงว่า อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นะ เขาน่าจะจัดการแล้วก็เคลียร์ให้กับคุณนะคะ อ่า เพราะว่าเขาก็ยังอยากที่จะแบบ ไปต่อกับคุณนะคะ นะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ นะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะ เป็นหมอเป็นแพทย์หรือว่าอยู่ในสถานที่พยาบาลนะคะ เป็นคนที่แบบรักษาคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ อืม ถ้าคนคนนี้เคยนิ่งหายไปจากคุณนะคะ เขาจะตัดสินใจติดต่อคุณมานะ คือเขา เขารักคุณนั่นแหละนะคะ นะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่า มันไม่เป็นดั่งใจเนาะ ถ้าเขาไม่ชัดเจน เขาก็คงตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ อือฮึ นกเห็นถึงการแบบชัดเจนนะคะ อ่า ขอดูค่ะว่า คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีพิจิก คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เก้าเหรียญ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาเนี่ย คุณก็นิ่งนะคะ คุณก็นิ่ง อืม เหมือนคุณปล่อยวาง คุณไม่คาดหวัง คุณอยู่เฉยๆนะคะ อยู่แบบทำใจอะนะ อาจจะไม่ได้แบบปล่อยวางได้ขนาดนั้น แต่ว่า คือเราทำใจอะนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเขากลับมาคุณก็พร้อมให้อภัยนะคะ จริงๆคุณค่อนข้างที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะ ขึ้น The Hierophant นะคะ อืม เก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้ถ้าเขาอยู่ในช่วงที่เงียบหายไปจากคุณ คุณก็อยู่ของคุณนะคะ นะ อยู่ของคุณเงียบๆนิ่งๆนะคะ สี่เหรียญ คุณยังมีความรักที่มั่นคงให้กับเขาอยู่นะคะ คุณ คุณยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่คุณเหมือนคุณเงียบคุณนิ่งนะ คุณพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ทำได้นะ อืม คุณรู้สึกยังไงกับเขา Judgment คุณอยากให้โอกาสนะ อาจจะมีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้นะ ขึ้นเดทนะ คุณรอดูค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ถ้าเขากลับมาคุยมาเคลียร์ หรือถ้าเขาให้ความชัดเจนกับคุณ คุณอาจจะแบบโอเคก็ได้นะคะ เพราะคุณก็พร้อมที่จะ จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เหมือนกันนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกด้วยกันก็ได้นะ หรือว่าชาวราศีเมษนะ อืม ขอดูค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อคะคนคนนี้คือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไป นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็รักเขานะคะ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดเขา คุณให้โอกาสเขาที่จะเขาจะแบบแสดงความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์แล้ว เขาก็ยังไม่ทำอ่ะ คุณก็เหมือนกับว่า ถ้าคุณอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย คุณอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ คุณรู้สึกสบายใจกว่า คุณไม่ต้องมาหนักใจนะคะไม่ต้องมาหนักใจกับอะไรแบบนี้นะคะ กับความไม่ชัดเจน กับความลังเล กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ สิ่งที่เขาไม่แก้ไขให้กับเราอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย คนคนนี้นะ ถ้าเขาเคยหายไปจากคุณนะคะ นะ เขาจะกลับเข้ามาค่ะ จะกลับเข้ามาเพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณน่ะ นะ King of Swords กับ Judgment นะคะ ขึ้นมาตรงกันเลยนะ ใบ อ่า เปิดขึ้นมาเนาะเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่นั่นเอง คนคนนี้นะ รักคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะแบบกลับมานะคะ กลับมาแล้วก็อาจจะทำตามที่คุณขอหรือต้องการนะคะ นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ ถ้าคุณเคยห่างหายหรือมีช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ คนคนนี้เขารักคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ การกลับมาของใครบางคนนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะชัดเจนแล้วแหละนะคะ จะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะ อืม เพราะว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะเนาะ คือเขา เขาไม่อยากที่จะจบกับคุณอะเพราะอะไร เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขายังแบบไม่ชัดเจน คลุมเครือ หรือว่าลังเลอยู่เนี่ยนะ อาจจะต้องเสียคุณไปนะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะ ของชาวราศีพิจิก ทิศทางของคุณนะคะ กับเขานะ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง The Hermit นะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ห้าดาบ The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนที่โปรไฟล์ดี คนมีชื่อเสียง คนที่มีความรู้นะคะ หรือคนที่มี รูปร่างหน้าตาที่ดีเนาะ คนที่โดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะ คุณหรือเขาเนาะ อืม ทิศทางความสัมพันธ์นะ แน่นอนเนาะ คือห้าดาบเนี่ย คนที่ห่างหายไปก็อาจจะมีการวนกลับมานะคะ เพราะอะไร เพราะว่ายังรักกันอยู่นะ ขึ้น The Empress ยังมีการและกันในใจเสมอนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงที่ห่างหายกันไป ช่วงที่แบบเงียบนิ่งกันไปอ่ะ เหมือนมันให้เวลานะคะ ให้เวลากันและกันได้ไปคิด แล้วก็ไปอยู่กับตัวเองนะคะ ว่าต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม จะยังไงต่อนะคะ เรายังรักกันอยู่ไหมนะคะ หรือเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่แบบกลับไปตกตะกอนนะคะ ว่าจะยังไงกันแน่นะ ซึ่งก็จะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจเริ่มต้นใหม่กันนะ หนึ่งดาบคือการเริ่มต้นใหม่เนาะ ในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ เอ่อ ไม่มีใครแล้วอะค่ะ ที่จะดีที่สุดเท่าคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่สุด คนที่เขาปรารถนามากที่สุด รักใครไม่ได้อีกแล้วนะคะ รักใครก็ไม่รักไม่ได้มากเท่าคุณอะ อืม ประมาณนั้นเลยอะนะ โอ้โห ไพ่นี่ขึ้นมายืนยันเลยนะคะ ทุกคนนะ ไพ่ของความรักนะคะ ความรักที่มีให้กัน นกมองว่าในช่วงที่คุณและเขานิ่งเงียบห่างหายกันไป มันเหมือนกับยิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ ยิ่งรู้ว่าโหยหากันและกันมากแค่ไหนนะคะ ต้องการความสัมพันธ์นี้มากเพียงใดอะไรอย่างเงี้ย คือ ยิ่งห่างยิ่งรักกันนะคะ ในช่วงที่ห่างยิ่งทำให้รู้ว่าปรารถนากันและกันมากขนาดไหนนะ ทิศทางความสัมพันธ์ก็นั่นแหละนะคะ ต่างคนต่างไปเรียนรู้นะคะ กลับมาเพื่อที่จะ เป็นคนสำคัญของกันและกันนะคะ เพื่อที่จะแบบ ได้มาลงเอย ได้มาเอ่อ ครองรักกันนะคะนะ คุณและเขาจะได้กลับมาเป็นคนรักที่ดีอบอุ่นหัวใจนะคะ เป็นความรักที่มีกันและกันเนาะ อบอุ่น โรแมนติกนะคะ มากๆเลยนะ อืม แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนมากขึ้น อืม เหมือนกับว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วด้วยนะคะ ขึ้น The Hermit ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย มันนานมากแล้ว หรือว่ารู้สึกว่าช้าจังเลยนะคะ ไม่พัฒนาสักทีนะที่ผ่านมา มันเหมือนกับ มันถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็คิดได้แล้วด้วยนะคะ ว่าเออมันถึงเวลาที่เขาอยากจะชัดเจนแล้วนะคะ นะ เขาก็จะแบบเลือกที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ นะ ก็คือมีการแบบตกลงนะคะ เป็นคนรักเป็นแฟนนะคะ หรือใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนนะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะ ระยะเวลาในการคบหาก็ จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ อาจจะไม่เท่ากันได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่นกเห็นนะคะว่าคนคนนี้เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ คุณต้องการความชัดเจน เขาจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อคุณ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ใช่ว่า แค่กลัวที่จะเสียคุณไป มันเหมือนกับมันถึงเวลาแล้วนะคะ เขาอาจจะเรียนรู้คุณมากพอแล้ว แล้วก็เหมือนกับ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณมากอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วด้วยแหละนะคะ อืม มัน มัน มันก็นานพอสมควรแล้วนะคะ กับการที่จะต้องแบบ ชัดเจนได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ไพ่นะคะ แนะนำคุณนะ ชาวราศีพิจิก ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะ ไพ่ ไพ่อะทิศทางความสัมพันธ์อะค่ะ ดีมาก ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ เด็กดาบนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ ไพ่บอกว่ารอดูสถานการณ์ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามนะ เออ ถ้า อ่า บางท่านบางคนอ่ะ คือก็อดทนมานานละ อีกนิดนึงเนาะ อีกนิดนึงนะคะ คือรอดูมานานละ อีกนิดนึง หรือจะมีการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนแหละนะคะ ถ้าเขาเคยห่างหายจากคุณไปนะ อืม สิบดาบคนเก่าๆนะคะ ก็อาจจะติดต่อคุณมาได้นะ King of Cups คนคนนี้เขารักคุณนะคะนะ เดี๋ยวนกขอขยายสิบดาบ อืม สองดาบ โอเค ไพ่บอกว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วแหละ เหมือนกันนะ อ่า ถ้าไม่ใช่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณนะ ที่คุณจะต้องแบบ ให้เขาเลือกนะคะ ว่าจะยังไงต่อ อ่า นะ เอ่อ บางทีการที่เขาไม่ตัดสินใจที่จะเลือกก็คืออาจจะเป็นการเลือกแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นไพ่แนะนำเนาะ ก็คืออยู่ ขึ้นอยู่แต่ละความสัมพันธ์นะ บางทีเราอาจจะให้เขาเลือกหรือว่าตัดสินใจแล้ว แต่เขายังไม่เลือกนะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละนะคะ ว่าคุณจะจะเลือกยังไงนะคะ เอ่อ ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ชัดเจนกับคุณ คุณยังจะอยู่ตรงนี้ไหมนะคะ แต่โน้รู้สึกว่าพลังงานที่เขากลัวที่จะเสียคุณไป มันค่อนข้างที่จะมากกว่านะคะ อืม ที่เขาจะไม่เลือกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ นั่นแหละนะ สองดาบก็คือถ้าเขาไม่เลือกคุณอาจจะต้องเลือกนะ สิบดาบ บางท่านบางคนคือถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณให้โอกาสเขาแล้ว คุณอาจจะ เลือกจบก็ได้นะ เพราะว่าคุณอาจจะทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าอึดอัดนี้ไม่ได้ก็ได้นะคะนะ อ่า อันนี้ก็คือไพ่แนะนำนะ เพราะว่าเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันอึดอัดใจนะคะ มันไม่ชัดเจน คุณอาจจะอยู่คนเดียวแล้วมันมีความสุขมากกว่าก็ได้นะ อ่า ไพ่บอกว่ารอดูสถานการณ์นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าใจร้อนนะคะ รอดูอีกนิดนึงนะ คุณจะได้คำตอบนะว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาก็คือเขารักคุณนั่นเองนะ โอเคค่ะ ก็มีไพ่ของ The Emperor นะคะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอีโก้นะคะ อีโก้หรือว่า เอ่อ การไม่ยอมกันในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ มีอะไรก็ให้พูดให้คุยให้สื่อสารกันนะคะ มันก็จะดีนะ เพราะว่าการที่ไม่คุยกันมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มัน มันจบลงได้นะ อันนี้ก็คือไพ่แนะนำนะคะ ก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ ขอทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีนะ คู่ควรกับเราสุขสมหวังในเรื่องของความรักกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ